สวัสดีครับ สวัสดีเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับครูอ๋องอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาศิลปะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การกำเนิดของเสียงนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลย สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่เนื้อหานะครับ การกำเนิดเสียง ทีนี้เรามาดูนะครับ ความหมายของเสียง เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับ หรือการสั่นไหวของสิ่งต่างๆ แล้วล่องลอยตามอากาศมาเข้าหูของเรานะครับ จึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ยินเสียงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมีมากมายอยู่หลากหลายลักษณะ ทีนี้นะครับเรามาดู ที่มาของเสียงกันนะครับ เสียงต่างๆที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ สามารถจำแนก นะครับ ได้ออก เป็นแหล่งใหญ่ๆ อยู่2แหล่งนะครับ นั่นก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ นะครับ เรามาดูอันดับแรกก่อนเลย นั่นก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เสียงที่เกิดธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสียง ลมพัดใบไม้นะครับ เสียงฟ้าผ่า เสียงนก เสียงน้ำตกนะครับ เป็นต้นสิ่งเหล่านี้นะครับ เกิดจากเสียงที่มาจากธรรมชาติ ต่อมาครับเป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสียงรถยนต์ เสียง รถไฟ เสียงเครื่องบิน เสียงโทรศัพท์ หรือเสียงระฆัง หรืออาจจะเป็นเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ไม่ได้เสียงเหล่านี้ คือไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยทำให้เกิดเสียงขึ้นมา เดี๋ยวครูอ๋องจะยกตัวอย่างเสียงนะครับ ที่ไม่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ให้นักเรียนได้ลองฟังกันดู เชิญไปรับชมได้เลยครับ
เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับเรื่องของกำเนิดเสียงในวันนี้นะครับ นักเรียนลอง กลับไปที่บ้านนะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับว่าสิ่งไหนที่ให้ก่อกำเนิดนะครับ สิ่งไหนที่ก่อกำเนิดเกี่ยวกับเสียงของธรรมชาตินะครับ และสิ่งไหน เกิดจาก มนุษย์ทำให้เกิดเสียง นะครับ นักเรียนลอง เอาไปสังเกตดูนะครับสำหรับวันนี้ครูอ๋องไม่มีงานนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เก็บงานเก่าให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งในวิชาศิลปะและวิชาอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ครูอ๋องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ